วันนี้จะมาสอน ท่าที่เป็นท่าที่ยืดหลังนะคะ ง่ายๆทำง่ายๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ให้เราเริ่มจากการ ชันเข่าแล้วค่อยๆลงนอนนะคะลงนอน ชันเข่าไว้นะคะชันเข่าไว้ แล้วก็ผายก้นผายหลัง ให้สบายค่ะนอนให้หลังแนบพื้นสำหรับคนที่มีอาการปวดหลัง นะคะลองนอนแบบนี้ดูนะคะ หงายฝ่ามือหายใจเข้าลึกๆยาวๆ ผ่อนลมหายใจออก สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก นะคะทำอย่างนี้สักประมาณ5ลมหายใจนะคะจากนั้นให้เราค่อยๆกอดเข่า ขวาชิดติดอกยืดขาซ้ายลงค่ะ นะคะค้างไว้สักประมาณ15วิแล้วก็สลับข้างกันนะคะ ขาขวากอดแล้วพยายามกดมา ให้ติดหน้าท้องไว้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะใช้มือขวาจับที่ข้างขาหนีบ ด้านนอกขาซ้ายค่ะแขนซ้ายกางออกนะคะค่อยๆลากขาขวาค่อม ขอโทษค่ะลากขาซ้ายค่อมขาขวาหน้าบิดทางด้านซ้ายแล้วกดตัวลงไปเรื่อยๆค่ะ จะรู้สึกตึงนะคะที่เอวเนี่ยค่ะ ใครไม่ไหว ค่อยๆขยับสะโพกแล้วกดให้เข่าติดพื้นค่ะแล้วยืดมือไป นะคะหงายฝ่ามือนะคะ หน้ามองไปทางมือด้านซ้าย นะคะเข่าซ้ายมาทางด้านค่อมขาขวาค่ะ คงท่าไว้สัก15วินาทีค่ะ โอเคหลังจากนั้นนะคะค่อยๆคลายท่าค่ะ กลับสู่ center นะคะยืดขาซ้ายลงขาขวากอดเข่าขึ้น มือซ้ายจับที่ข้างด้านนอก เข่าขวานะคะยืดแขน ขวาออกไปนะคะแล้วลากเข่าขวาค่อมขาซ้ายลงไป นะคะถ้าไม่ไหวขยับสะโพกให้เข่าติดพื้นแล้วมือก็ยืดไปค่ะ พยายามกดให้มือติดพื้นหน้าบิดตามมือด้านขวานะคะตามมองตามมือด้านขวาไป จะรู้สึกตึงนะคะตั้งแต่เนี่ยค่ะ ช่วง สะโพกขึ้นมาถึงหลังนะคะขึ้นมาถึง สะบักรักแร้ขวานะคะหน้าบิดตาม บางคนดังกรอกเลยนะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังลอง ทำดูนะคะค่อยๆ เสร็จแล้วค่อยๆคลายท่าค่ะ กลับมาสู่ center ค่ะแล้วก็กอดเข่าชิดติดอก ขยับขา ซ้ายขวา ซ้ายขวา นะคะ นี่ กอดเข่าชิดที่อก และค่อยๆวางลงหงายฝ่ามือหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเคค่ะ เวลาจะลุกขึ้นนะคะอย่าลุกขึ้นอย่างนี้นะคะให้ตะแคงตัวลุกใช้มือดัน แล้วลุกขึ้นนั่งนะคะ เพราะว่า กระดูกสันหลังเราจะได้ไม่รับน้ำหนักเยอะเวลาที่เราลุกขึ้นนะคะ ลุกจากที่นอนทุกครั้งให้เราตะแคงตัวลุกนะคะจะช่วย support กระดูกสันหลังเรา นะคะเพราะว่าสำหรับท่านที่อายุเริ่มมากขึ้นนะคะ ก็ต้อง